สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาต่อกัน EP ที่ 5 เลยนะครับ ใช่ไหม EP ที่ 5 เนาะ <laughs> ไป สนุกไปพร้อมกันนะครับ Have fun together let's go เหมือนคราวที่แล้วเนี่ย คนที่มากับเรานะครับ น่าจะหล่นไปข้างล่าง ถ้า เดาไม่ผิดนะ เขาน่าจะรอรับเราอยู่ข้างล่าง ไป นี่ไงล่ะ โอเค เอาบูทหน่อยครับ เหมือนลักลอบเข้ามา อย่าให้คนอื่นรู้นะ โอเค เดี๋ยว ไปดูสิ สมาชิกเราอยู่ไหน เดี๋ยวเราสามารถมารับสมาชิกเราได้ไหม ไม่ใช่ว่าสมาชิกเรากิ้งลงไปข้างล่างนะ ถ้าเรากดลิฟต์มาตรงนี้ใช่ไหมครับ ทุกคนเขาก็ตามเรามา โอเค ตามมาตามมา หล่นไหม โอเค ยอดเยี่ยม ฝั่งนี้มีอะไรไหม ไม่มีนะครับ ที่เราผ่านมา เลข04อ่ะ ตามมา จะพาไปลงลิฟต์ มาเลย มาเลย อ้าว ชิดใน ชิดใน ชิดในหน่อย ถ้าฝั่งขวานี่ น่าจะไปทางเข้าโรงงานใหญ่นะครับ ฝั่งซ้ายตัน โอเค มาทางขวา อ้าว ช่วยเปิดประตูหน่อย แงะ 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 โอเค มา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  เหมือนเกิดอะไรขึ้นนะครับ วิ่งไปกันใหญ่เลย ไหนไปดูสิ อ้าว อันนั้นคือ กรวยจราจรนะครับ บูทหน่อย ขอบคุณครับ เกิดอะไรขึ้น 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 เบอร์4เบอร์4เบอร์4โทรศัพท์เหมือน รีบรับแล้วก็รีบไปหรือเปล่า ข้างล่างเหมือนคนวิ่ง เกิดอะไรขึ้นกัน เดี๋ยวเราไปหาคำตอบพร้อมกันนะครับ นี่ดูในหุ่นนะดูเขาเดินนะ ไม่เห็นมีคนอยู่อ๋อมี อ๋อ เขารีบไปไหนอะ เหมือนเขาไปมองอะไรสักอย่างนะครับ ขอมองด้วย <laughs> ผู้ใหญ่คนนั้นเขาก็กลับมามองเรา <laughs> ตัวนี้น่าจะบูตขึ้นได้โอเค โอเคครับ อันนี้ยังไงต่อสายไฟเหรอ ไม่ใช่ อ๋อนี่ไงท่อ ตก ท่อนี่ไงฝั่งขวาเนี่ยน่าจะปีนได้ เฮ้ย ดูท่า โยกของน้องโอเค นี่ไง เหมือนเราพยายามจะแอบเข้าไปข้างในนะฮะ ดึงออกมา ต้องแอบ อย่าเสียงดังอย่าเสียงดัง อย่าเสียงดัง อย่าเสียงดังอย่าเสียงดัง ต้องแอบเข้าไป ยังไม่มีใครเห็น เอ้ยเบาๆดิ หันมามองแต่ก็ไม่ได้สนใจอะไรมันมีอะไรอยู่ในบ่อนั่น อันนี้กระโดด โอเค ค่อยๆค่อยๆ เดี๋ยวตายไม่ใช่อะไรนะครับ <laughs> โอเคลงมาละ แล้วยังไงต่อ โอ้ย ไอตัวนี้นี่ เป็นคันโยกรถ อ๋อนี่ไงทางไปต่อ ถ้าตกลงไปนี่ถ้าจะเดสสมองเล่ หวังว่า EP นี้จะไม่ตายสักตัวนะครับ <laughs> ตายทุก IP เลย รู้สึกว่า สงสัยมานานแล้วในบ่อนี้มันมีอะไรนะครับ ได้เวลากระโดด อันนี้คืออ๋อใบพัด ปิดก่อน โอเค หลังจากนั้น อันนี้ดึงได้ไหม เปิดเปิดเปิด แงะมันออก นักแงะนักแงะ นักแงะ นักแงะ หลังจากนั้น ไอ้ปุ่มอันนี้คืออะไร อ๋อโอเคครับ เดี๋ยวเราต้องไป สตาร์ทเครื่องยนต์ก่อน โอเคมีไฟละ พลังในการดูด คุ้นๆไหมครับภาพนี้ เฮ้ย อ้าว ฮัลโหล สวัสดี <laughs> เราหลุดออกมา ที่ไหนก็ไม่รู้ อ้าวเจอเจ้าก้อนเนื้อ ถอดปลั๊กก่อน เราถอดทีมันเหมือนแบบ มี ตัวอะไรกระตุ้นนะครับนะเห็นไหมครับ เอ้ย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  เอ้ยเอ้ยมันแอบจับเราด้วยนะ เอ้ยอ้าว เดี๋ยวนะ อ้าว เอ้ย เจ้าก้อนเนื้อ เจ้าก้อนเนื้อ กระจก อ้าวเหมือนเรารวมร่างกับเจ้าก้อนเนื้อไปแล้วนะครับตอนนี้ แล้วเราก็ พังทุกอย่างที่ขวางหน้า ด้วยพละกำลังที่มหาศาล โอ้ โหมีหลายมือมีหลายขามาก โอ้ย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  โอ้ย ตามมาตามมา ตามมา อ้ว บูทหน่อย บูทหน่อย เยี่ยม โหดูความหนักของ โอ้ เจ้าก้อนเนื้อ เพื่อ ทางซ้ายนี่ไปได้ไหมครับ ทางซ้ายไปได้นะครับ อันนี้ ตู้อะไรสักอย่าง เอามาด้วยได้ไหม เผื่อต้องใช้ในอนาคตมา เหมือนมาดูทรมานไงไม่รู้นะครับ พังอะไรสักอย่างพังทุกอย่าง นี่ไง เอามาบูตตรงนี้ไง แล้วทุกสายตาก็มาจับจ้องมองเรานะครับ ดูคนเป็นฉาก โอ้ย ผมลืมเช็คเลยว่าทางซ้ายมีอะไรไหม วิ่งตรงอย่างเดียว ต่ำ อันนี้คือใคร บอสเหรอที่ทำให้เราเป็นอย่างนี้เหรอ ไม่แน่ โอ้โห เละ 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 อันนี้ไม้ เอามาด้วย แต่คนมนุษย์ที่เราชนเมื่อกี้ก็เละเลยนะครับ นี่ไงไม้ เดี๋ยว มากระทุ้งดีๆ เอ้ย เอาตก อ๋อผิดด้าน โอเค เฮ้ยหมาไล่กัดเหรอ เดี๋ยวไม้ฟาดเลยเดี๋ยวนะ แต่หมาไม่ยอมกัดเรานะครับ เดี๋ยว ไม่ได้ ลงมาก่อน ปีนไม่ได้ โอเค ขึ้นด้วยอึ๊บ โอเคสวยงาม มันเหมือนก้อนเนื้อนี่มันทรมานนะฮะ ดูดิ ต่ำโอ้โห มีคน วางแผน เปิดหรือยัง เฮ้ย เดี๋ยวให้มันใส่รหัสก่อน งั้นเราไปไม่ได้ แล้วดูก้อนเนื้อที่มันแตกออกจากตัวเรานะครับ มันยังดิ้นได้เลยนะฮะ ดูสิครับ บางตัวก็เหลือแค่ครึ่งตัว <laughs> มีการโบกให้ด้วยเว้ย อ่ะ มีการเปิดรอด้วย อ่ะ ไปก็ได้ เอา โอ้โห ตกลึกยังอะ ทางฝั่งขวาเมื่อกี้เหมือนต้องใส่อะไรเข้าไปนะฮะ หรือเปล่า ฝั่งขวา เดี๋ยวลองไปดูฝั่งขวา ด้านบนเมื่อกี้เหมือนให้ใส่อะไรสักอย่าง มีอุปกรณ์อะไรที่ใช้ได้ อ๋อ มีลัง อันนี้วัตถุไวไฟ ต้องไปหาเชื้อเพลิงมาแล้วครับ เหมือนโรงงานนี้มันก็จะเป็นแบบเบอร์5เบอร์6เบอร์5เบอร์6ตกน้ำมาแล้ว นี่ไงไฟ โอเค เอ้ย <laughs> จุดไฟหน่อย นี่ไง เดี๋ยว มันเปิดน้ำขวางไว้ ยกขึ้นข้างบนได้ไหม โอเค แล้วไอ้ก้อนเนื้อเนี่ยมันไม่ร้อนเหรอครับ <laughs> แล้วแต่ละคนก็มายืนมุงดูเรานะฮะ ว่ามันต้องการอะไร แล้วดูเศษที่มันหล่นออกมาจากเรา ก็พยายามอยากมาด้วย อย่าทิ้งฉันไว้อย่างเงี้ย อ๋อ ระเบิด เจ้าก้อนเนื้อ เบอร์4มีไฟ คือสัญญาณที่ดี ที่สามารถดึงได้ โอเค เหมือนรถใส่ขยะป่ะครับ อันนี้อะไรโหนชิงช้าเหรอ โอ้โหแล้วดู ไอ้ก้อนหัวอ้วนเอ้ย <laughs> น่ากลัวมากเลยดู แล้วแต่ละคนก็มามุงดูเรานะครับ โอ้ เอารถมาปีนขึ้นได้ โอเค เจ้าก้อนเนื้อไอ้ แบะอีกแล้ว อันนี้คือ ให้คนเหรอ โอ้โหสุดยอด อ้าว <laughs> ทำดีแล้วครับทำดีแล้ว ขออีกนิดนึง แล้วทำไมมันต้องมาช่วยเราด้วยนะ ไม่เข้าใจเหมือนกัน นั่นน่ะ เห็นไหม มีคนมามองอยู่ ขอจับบ้าง คนเต็มเลยนะครับเนี่ยมามองดูเราเห็นไหมครับ เอา ไม่ให้ไปอีก เหมือนแกล้งให้เราตกน้ำนะครับ แล้วไงเอ่ย อ๋อข้างล่างดึงได้ ข้างล่างดึงได้เริ่มมีแสง ตรงนี้ดึงได้ไหม โอเคมีทางไปต่อ ไปดิ ออกมาหาน้องป้าเหรอ ไปไหนต่อ ขึ้นบันไดได้ไหมเนี่ย เช็คฝั่งซ้ายซิมีอะไรไหม ไม่มี แล้วคนเขาหายไปไหนหมดอ่ะ คนที่มองมุงเราหายไปหมดแล้วนะครับ เหลือแต่เราเนี่ยไอ้ก้อนเนื้อเนี่ย ตรงนี้ไม่มีคนสักคนเลยนะครับ โอ้ย ข้างนอกมีแสง ขอกิ้งอีกสักรอบสิ โอเค กิ้งออกมาด้านนอก มาพบกับแสงสว่าง แล้วยังไงต่อ เงียบกริบ หืม ยังไง ก้อนเนื้อ ตากแสงแดดอยู่ เงียบจริงๆ โอ้ ขึ้นเครดิตแล้วนะครับ สุดยอด สุดยอดเลยนะครับ สุดยอดเกมแล้วฮะ ถือว่าไม่ผิดหวังจริงๆนะครับ ที่ได้กลับมาเล่นนะครับ แล้วก็ มีโอกาสมาเล่น สุดยอดจริงๆ ต้องถือว่านี่เป็น หนึ่งในเกมที่ น่าตื่นเต้นนะครับ เกมมีทั้งปริศนานะครับ ว่าโดยเรื่องราว ก็เป็นของเด็กชายสีแดงนะครับ ตัวละครในเงามืดเนาะ ส่วนสภาพแวดล้อมเนี่ยมันก็ เหมือนความรู้สึกเป็นลางร้ายนะฮะ ภาพถือว่าสวยงาม แล้วก็ มักเล่นกับความรู้สึกได้ดีนะครับ ชวนสยองขวัญ น่าสะพรึงมากนะฮะ มีความลึกลับ ตัวละครนี่ก็ แปลกๆเหมือนกัน เกมมันก็แฝงด้วยความกดดันนะครับ เกมมันก็เต็มไปด้วยความ เงื่อนงำ เราก็ต้องพยายามแก้ไขสถานการณ์ ให้เป็นไปตามอย่างนั้นครับ ใครมีโอกาสเล่นนะครับ แนะนำเลยนะครับ INSIDE ครับ จบไปแล้วนะครับ สำหรับเกมนี้ ใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย